กลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับการพรีวิวฟุตบอลแบบ ลุงลุง เกมนี้ครับต้องพูดถึงนะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับลิเวอร์พูลนะครับจะ เล่น เกมนัดสุดท้ายนะครับของศึกคาราบาวคัพนะครับ รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็จะเตะกันในวันอาทิตย์นะครับ 5 ทุ่มครึ่ง นะ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับจะพบกับ นิวคาสเซิลนะครับสาริกาดงนะครับอ่ะโอเค เราไปดูความพร้อมดีกว่านะความพร้อมนะของลิเวอร์พูล ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกมบทกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ ลิเวอร์พูลมาอยู่ที่จุดนี้ครับ ตอนนี้แผงหลังเนี่ยไม่มี ตัวเลือกที่จะเล่นแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ โคนาเต้เนี่ย ต้องบอกว่า จะพร้อมหรือเปล่าในวันอาทิตย์นี้นะครับก็ต้องรอนะครับต้องรอวันต่อวันนะครับส่วนเทนเนี่ย พลาดแน่ๆครับ 100% นะครับเพราะนั้นเราจะมีปัญหาแน่ๆสำหรับแบ็คขวานะครับส่วนคอนเนอร์แบลลี่กับโจโกเมสก็เจ็บไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็พวกเขาพลาดแน่ๆนะครับ ไปดูทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับ แอนโทนีกอร์ดอนครับติดใบแดงนะครับติดโทษใบแดงในการเล่น พรีเมียร์ลีกกับ วูฟแฮมตันนะฮะโดนไล่ออกติดโทษใบแดงไป ส่วนลุยส์ฮอลกับจามัน ลาเซลแล้วก็สเวนบอสแมนนะครับก็ เจ็บนะครับพวกเขาก็น่าจะไม่มีชื่อในเกมนี้อย่างแน่ๆแล้วนะครับสำหรับ ทั้ง3รายของนิวคาสเซิลนะครับ เราไปดู Head to Head ดีกว่านะครับ Head to Head เนี่ย ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเนี่ยต้องบอกว่าเจอกันที่ไหนเนี่ย ก็เหมือนงูกับเชือกกล้วยนะครับก็ไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาดในเกมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะครับนัดชิง ชนะเลิศในวันอาทิตย์นี้นะฮะก็ ไม่ประมาทนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูล เก็บชัยชนะได้ถึง4เกม นะครับ4เกม เสมอเพียงแค่เกมเดียวในการเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คเมื่อ ในฤดูกาลนี้แหละนะครับก็เล่นก่อนปีใหม่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เสมอไป 3-3 ในเกมนั้นนะครับเกมล่าสุดในเล่นที่แอนฟิลด์ก็ลิเวอร์พูลก็เอาชนะไป 2-0 นะครับ นะไปดูผลงาน5นัดหลังสุด 5นัดหลังสุดลิเวอร์พูลก็ถือว่าใช้ได้นะครับ5นัดในชนะ4นะฮะก็คือแพ้1เกมก็คือแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมง ในช่วงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับตกรอบ16ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับส่วนนิวคาสเซิลครับ5เกมหลังสุดพวกเขาเนี่ย แพ้ถึง3นะครับแล้วก็ชนะ2เกมนะครับเกมล่าสุดพวกเขาก็ บุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 นะครับ อันดับในลีกไม่ต้องพูดถึงนะครับลิเวอร์พูลยังคงเป็นจ่าฝูงอ่ะไปดู 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามดีกว่านะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลครับเป็นอลิสันเบเกอร์ครับขวาจะใช้ควันซ่านะครับ จะเร็วควันซ่านะครับถ้า ก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับเพราะว่า มันก็มีเพียงแค่นี้นะครับส่วนแบ็กซ้ายก็เป็นหน้าที่ของแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กครับเวอร์จิลฟันไดจะ คู่กับใครนะครับเพราะว่าแผงหลังเนี่ยลิเวอร์พูลไม่เหลือแล้วนะครับ ถ้า นะครับโคนาเต้ลงเล่นไม่ได้ก็น่าจะใช้ วาตาลุเอนโดนั่นแหละครับนะฮะก็น่าจะเป็นแผงหลัง เขาเรียกอะไรนะทดแทนนะครับแผงหลัง ก็คือจำเป็นนะส่วนแดนกลางครับแมกกาลิสเตอร์กับกราเฟนแบกก็เล่นร่วมกันพอระยะหลังๆเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า คู่นี้ เล่นเยอะเกินเกมเยอะเกินนะครับทำให้ล้านะครับหลังๆเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ ก็จะบอกว่าดีก็ดีแหละครับจะบอกว่ากระท่อนกระแท่นก็โอเคนะครับสำหรับคู่มิดฟิลด์คู่นี้นะครับก็ต้องดูว่าอาร์เนอร์สล็อตจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะแต่คู่นี้ก็คือเป็นคู่ที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลนะฮะ ส่วนตัวรุกครับโมซาร่าโซโบสไลแล้วก็โคดี้กักโปนะครับหน้าเป้าจะเป็นหน้าที่ของหลุยส์ดีอาร์ตนะครับจะเล่นเป็น false nine ในเกมนี้ส่วน ทางด้านทีมนิวคาสเซิลครับ ผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นดูบัฟกานะครับขวาเป็นทิปเปีย ซ้ายนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ ตีโน่ลิฟลาเมนโดนะครับส่วนเซนเตอร์แบ็คครับ แชร์จะเล่นคู่กับ แดนเบิร์นนะครับ3ตัวกลางครับ บูโน่กิเมไลนะครับตัวนารี่แล้วก็โจลินตันนะครับนี่หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับสำหรับโจลินตัน3ตัวรุกครับใช้เมอร์ฟี่ อีซักแล้วก็วีล็อกนะฮะก็นี่คือ 4-3-3 ของทางนิวคาสเซิลนะเราไปดูผลที่คาดดีกว่า เกมนี้เล่นที่เวมบลีย์นะครับ เล่นที่เวมบลีย์ ลิเวอร์พูลก็ผูกขาด ชัยชนะ จากนิวคาสเซิลนะครับเหมือนงูกับเชือกกล้วยนะเจอกันที่ไหนก็ ลิเวอร์พูลก็ไม่น่าพลาดนะครับผมก็จะมองว่าลิเวอร์พูลจะ เบียดเอาชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ 2-0 นะครับ ในค่ำคืนนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์วันอาทิตย์นี้ครับ